เอาละเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กลับมาทำการแข่งขันกันต่อครับ ดูครับครึ่งเวลาแรกนี่เป็นดัมมี่ครับนำอยู่1-0ครับ
นำลงเปิดเข้าไปและไอ้เต้ยก็จับบอลไม่อยู่ โอ้เสียจังหวะเข้าเหลือเฉยเลย เล่นดี ตาฝุ่น
มาดูว่าครึ่งเวลาหลังครับบอล บอยเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาทศ ครึ่งเวลาหลังนี้ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเล่นแค่คนเดียวครับ เอาทางด้านก๊อฟเนี่ยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ไปเองครับไฮลูกนี้โอ้ตามชิงสวยตอนนี้นัดเข้าขวายิงเสาแรกโอ้โหจังหวะนี้ครับ บอลสุดท้ายนี่มันน่าจะโดน ปลายมือผู้เสาตูครับออกหลังไปเป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ เปิดย้อนกลับมาสวยครับจังหวะนี้คืนกลับมานัดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหนี่แก้ตัวจากจังหวะเมื่อสักครู่หลุดได้ครับดูตลาดน้อยตอนนี้ตีเสมอแล้วก็เป็น1-1ครับ โอ้จังหวะนี้ผู้สามตัวเทน้ำหนักไปทางด้านขวามือของตัวเองครับแล้วบอล มันมาเสียบเสาแรกครับ โอ้โหตอนนี้ลอดขากองหลังมานี่เรียบร้อยเลยครับเป็น1-1แล้วครับตอนนี้ครับดัมมี่ครับตลาดน้อยจ่าฝูงครับ ตอนนี้ดันเอาทางด้านบอลเนี่ยขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วครับส่วน ผู้เนี่ย ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์แทนครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มครับ บอล ให้ลูกนี้แม่ยังถึงก่อนครับจังหวะสอง ผู้ไหลหลังมาทางขวาครับบอลพลิกไปได้ครับทางขวาแล้วจังหวะนี้เข้าขวายิงแล้วปัดทิ้งได้ครับตัวโอ้โห ยัง super save ครับ ดูจังหวะนี้แบ็คด้านซ้ายนี่มีปัญหาแล้วดัมมี่ครับหลุดมา 3-4 ครั้งแล้วครับ โอ้โหเปิดยาวทีไม่ผ่านครับชันแหลบลูกนี้ ออกข้างไปยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับตลาดน้อยเล่นสั้นทันทีครับป๊อก มองทางขวาดูดูครับให้ย้อนกลับมาทางซ้ายครับไหนจี้เข้าหาตกเข้าขวาแล้วไหลมาบอล ขอสั้นๆมาบอลอีกครั้งหนึ่ง ไปต่อบอลหลบมา2คนแล้วยิงหักข้อโอ้โหนี่ยังติดเซฟครับแม่ตอนนี้กองหลังมีปัญหาครับแล้วแต่ไม่โดนบอลครับกอล์ฟโอจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ โอ้โหนี่จังหวะนี้ต้องบอกว่าแม่ดูครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับทางด้านตลาดน้อยครับโดยเฉพาะบอลครับเมื่อสักครู่ครับ ผู้เล่นหมายเลข21ครับโอ้เกมที่แล้วที่ทำประตูชัยให้กับทีมครับ เปิดไปเสาแรกโอ้โหเตะไม่ตรงกรอบเฉยเลยครับนาย โอกาสในครึ่งแรกก็มียิงจ่อๆแล้วก็ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ ยังต้องบอกว่าสกอร์แบบนี้ครับ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ1-1ครับใครได้ประตูที่2ไปก่อนดีไหมลูกเกมต้องบอกว่าน่าจะเปลี่ยนแน่นอนครับจังหวะแบบนี้ครับ อาร์ม ดัมมี่โอกาสจบอาจจะน้อยกว่าครับแต่ว่าจังหวะที่ได้ประตูนี่ต้องบอกว่าเป็นลูกที่ไปตลาดน้อยผิดพลาดด้วยครับ เปลี่ยนขวางสนามออกมาทางขวานัดครับ ให้ตัดหลังออกมาขวาสุดครับบอลนะแล้วมีพื้นที่ครับเจอกอล์ฟให้ไปผู้ ไหลหลังว่ายิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายต้องชมทศครับแล้วเป็นนัดอีกแล้วครับที่เติมขึ้นมายังจะตามตำแหน่งจริงๆเล่นเหมือนแบ็คด้านขวาครับ ดูว่าจังหวะนี้ถูกเข้าในมาเราได้กดครับแต่ว่าไม่ผ่านกองหลังครับจังหวะสุดท้ายได้ไปเตะมุมนะฝั่งขวาทีตลาดน้อย เปิดยัดที่เสาแรกไหนคราวนี้ไม่ยิงครับกระจกกลับมาให้เพื่อนครับผู้ บอย ผ่านออกมาทางขวาครับอาร์ม ไม่มีใครเติมเลยครับอาร์มเปลี่ยนออกมาทางซ้ายลูกนี้นัดเอ้ามงแล้วจังหวะนี้ผู้สาตู้ออกมาก็ยังรับเข้าซองครับแม่จังหวะสุดท้าย น้ำหนักเกือบจะขาดครับสักครู่ครับตลาดน้อยครับแม่ยังแก้ไขกันสวยครับ นายมาเองโอ้ตอนนี้นี่แบ็คซ้ายแบ็คขวานี่บุกเป็นชุดแล้วครับแล้วไปแตะเข้าทางเองครับจังหวะสุดท้าย อาร์ม ให้ตัดหลังมาจังหวะสองมง เตะทิ้งครับผู้ ไหลทะลุทางซ้ายสวยครับเปิดไปตรงกลางไม่ผ่านเราจะสวนกลับแต่ว่ากระตูครับจังหวะนี้คู่ แม่บางบอลแล้วเสียไปครับให้ทางขวาสวยครับอาร์มเปิดไปเสาสองไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายโอ้โห แกตอนนี้เปิดหน้าแรกกันแล้วครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวโอ้ถอดเหมือนจะถอดไนท์ออกครับ เปลี่ยนเอาโต้งลงมาครับตลาดน้อยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มนะนั้นฝั่งขวาครับสำหรับดัมมี่ดูว่ากองหลัง3คนยังยืนกันครบถ้วนครับ โอ้แล้วเหมือนจะขอสัญญาณเปลี่ยนตัวกองหลังมีอาการบาดเจ็บครับตลาดน้อยครับ โอ้โหป๊อกครับเอาแล้วมีปัญหาแน่นอนครับแบบนี้ครับ อาการหลังตัวหลักครับ มีอาการบาดเจ็บครับ แล้วคนที่ลงมาเป็นเบี้ยวครับโอ้ผู้เล่นหมายเลข11ครับ เหมือนจะถอยเอาบอลเนี่ยไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วตอนนี้ตลาดน้อยครับ ผู้เล่นหลายๆคนนี่ถือว่าสลับตำแหน่งกันเล่นได้ดีครับ สารพัดประโยชน์ครับ บอล เปิดโอ้โหมาจังหวะนี้โอ้โหเสาตูเสียจังหวะไปแล้วแต่ว่ายังใช้อกนี่กระแทกบอลออกหลังไม่ได้ครับ จังหวะสุดท้ายนี่ยอมเสียไปแค่ลูกเตะมุมครับให้กับตลาดน้อยทางด้านซ้ายครับ สกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่1-1แล้วเปิดมาจังหวะนี้เตะทิ้งครับ ไม่ออกครับนัดเอ้าแล้วให้ลูกนี้บอยไม่ได้ครับนัดอีกทียิงด้วยขวาโอ้โห เรียบร้อยเลยครับมาจังหวะนี้ต้องบอกสุดยอดครับโอ้โหนี่ลูกยิงใบไม้ร่วงครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามอีกคนหนึ่งครับของทางด้านดัมมี่ครับโอ้ตอนนี้พลิกกลับมาเป็น2-1ชั้นแล้วทางด้านตลาดน้อยตาฟูครับ โอ้โหต้องบอกว่า2ลูกนี้สวยทั้ง2ลูกครับจากนัดทั้งคู่ครับโอ้ผู้เล่นหมายเลข7ครับของทางด้านตลาดน้อยครับ นี่ครับลงมานี่เป็นตัวสำรองด้วยซ้ำครับสตาร์ทมา7ผู้เล่นตัวจริงนัดเป็นตัวสำรองครับโอ้โหแต่ดูครับลงมาแล้วดูครับตอนนี้ทีมนำ2-1ครับยิงทั้ง2ลูกครับนัด ให้ไม่ดีแล้วปล่อยอาร์มครับทด โยกเข้าในแล้วป่าออกมาทางซ้ายครับเอา เปิดยาวขึ้นทางขวาว่างครับอาร์มเกี่ยวลูกนี้ตามไปเล่นต่อได้หรือเปล่ายังไม่ออกครับ ทด บอล ขอสั้นๆมาสวยครับ โต้ง ไปเองหรือเปล่าเจอดีเลยอยู่2ครับฝ่าตรงกลางมาหู้ พลิกหลบเอาแล้วไปโหดูครับลื่นบอลเสียเองครับบอย จะให้ทะลุช่องยังไม่ได้ครับคืนกลับมาออฟ เปิดยัดมาไม่ผ่านครับจะให้อาร์มข้างหน้ายังติดบอลครับเตะทิ้งออกไปครับบอลสุดท้ายยังเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับเล่นสั้นทันทีครับดัมมี่บอย แต่งเข้าขวายิงจำกับเสาแรกลูกนี้โอ้โห นี่ไม่ตรงกรอบมาดูตัวประกบไปขาตายครับสักครู่ครับขยับเข้าขวายิงเลยครับเสาแรกครับว่าจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับตั้งเตะ ผู้ตัดสินให้ไปเตะใหม่ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาเจอกับก๊อฟแม่รู้ทีไปไม่ได้ครับ ลึกถึงผู้สามประตูแล้วเล่นเร็วทันทีครับออฟ ดึงจะหลบลูกนี้ยังได้อยู่ครับดามี่เอาแล้วก๊อฟให้ลูกนี้ไม่ดีครับ นัดมาอีกแล้วครับพลิกลูกนี้บอลเจอ2คนไม่ผ่านจังหวะ2ยิงด้วยซ้ายไม่ผ่านอีกทีจังหวะนี้โอ้โหดูครับยังเคลียร์ไม่ขาดยิงสวนก็ไม่ตรงกรอบแล้วบอล มาดูครับจังหวะ1จังหวะ2ครับมาดูครับเกือบจะได้ครับ พลิกลูกนี้เข้าขวาเปิดทะลุช่องมาจังหวะนี้ โอ้โหไม่ถึงเพื่อนครับ จังหวะนี้มาต้องบอกว่าบอลมันมาแรงไปนิดหนึ่งครับจังหวะไอเดียดีแล้วจังหวะจ่ายทะลุช่องครับ พยายามจะ จ่ายทะลุช่องขึ้นมาทางด้านขวาครับแต่ว่าจังหวะที่เพื่อนวิ่งมาต้องบอกว่าเติมเกมช้าไปนิดหนึ่งครับ บอล ยังนำอยู่2-1แบบนี้ลูกเกมต้องบอกว่า ค่อนข้างจะสูสีครับทิ้งบอลยาวขึ้นมาทางขวาว่างเลยครับบอลดูดลงมาลูกนี้ครับยังไม่มีตัวเติมครับเจอกับกอล์ฟครับโอ้โหแล้วหลบ ง่ายเกินไปครับจังหวะแบบนี้ไปแตะแล้ววิ่งไปชนผู้เล่นของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสได้ฟาวล์แล้วบอกบางทีผู้ตัดสินไม่ค่อยให้ครับจังหวะแบบนี้บอลไปทางแล้วตัวไปอีกทางหนึ่งแล้วเหมือนไปวิ่งชนกันครับ โอ้แล้วฟาวล์ว่าจังหวะนี้ไปเข้าจากด้านหลังครับ อาร์มครับพยายามจะไปเกี่ยวที่บอลมานี่จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ ดีลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนครับ กระดกลูกนี้ดูครับ เตะไม่โดนครับดัมมี่แล้วทางด้านตลาดน้อยนี่ก็จับบอลไม่โดนเหมือนกันครับบอยให้ไม่ดีครับจังหวะสองผู้ เอาแล้วถึงบอลก่อนครับผู้มาเองครับทางขวาลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินให้ฟาวล์ทันทีครับแม่โดนกระแทกจากด้านหลังครับผู้ครับ นี่จังหวะเหลี่ยมมาดีกว่าครับรูปร่างสูงใหญ่ครับผู้ครับกัปตันทีมของตลาดน้อยครับ สองประตูนี่ยังไม่มีชื่อใน scoreboard ครับผู้ครับแต่ว่า นี่จะเป็นกัปตันทีมของตลาดน้อยครับแล้วมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างจะเยอะครับเกมผ่านมาครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังครับ ฟรีคิกบอลยิงไม่ตรงกรอบครับแม่น้ำหนักได้แต่ทิศทางยังไม่ใช่ครับ ตั้งเตะจากปากประตูของดัมมี่แม่สกอร์แบบนี้ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้เหมือนกันครับทางด้านตลาดน้อยครับเพราะว่า นำอยู่แค่เพียงลูกเดียวเท่านั้นครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ อาร์ม กอล์ฟ ค่อยๆพาขึ้นมาครับอาร์มโอ้โหดูครับบอกให้เพื่อนขยับเข้าไปครับ ทิ้งบอลยาวลึกขึ้นมาไม่ผ่านครับโหม่งทิ้งออกมาได้ครับ ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านฝั่งขวาครับแม่ลูกนี้โหม่งสกัดออกข้างไปครับทศจะทุ่มไกลหรือเปล่าไม่มีใครเข้าไปอยู่ข้างในครับ บอลจับไม่ดีครับตอนสุดท้ายถึงก่อนแล้ว บอลสุดท้ายดูครับ ผู้ ไหลไม่ผ่านกอล์ฟครับจังหวะนี้ยังดีครับยืดขาเตะทิ้งออกไปได้ครับ เกือบจะหลุดเหมือนกันครับจังหวะสุดท้ายครับ ตอนนี้พยายามจะดึงเกมให้มันช้าลงครับทางด้านตลาดน้อยครับ สกอร์ยังได้เปรียบอยู่ลูกหนึ่งครับกอล์ฟเตะทิ้งลูกนี้ก็ยังไม่ไปไหนครับออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้ นัดโยกสวยครับให้ย้อนกลับมาบอล ชิปมาทางขวาย้อนหลังเพื่อนไปเยอะแล้วออกข้างไปเองครับแม่ ถ้าเกิด3คะแนนเกมนี้เก็บได้อีก3คะแนนนี่ตลาดน้อยก็จะยังเป็นจ่าฝูงต่อไปแน่นอนครับ เอาแล้วจังหวะนี้ตรงกลางประตูยิงโอ้โหชันแลบครับแม่ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับโอ้ชันแลบออกข้างครับ ชันแลบออกหลังครับขออภัยครับเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ แต่จังหวะเมื่อสักครู่นี้โอ้ยังดีครับบอลไม่ตรงกรอบครับ ดูว่าเตะมุมเล่นสั้นๆไปดัมมี่นี่ถ้าจะ ต้องบอกว่าสกอร์ตามหลังอยู่ครับบางทีต้องเร่งให้ทางด้านตลาดน้อยเนี่ยคายบอลออกมาครับ เอาแล้วตู้หูก๊อฟไป2 จิต 2 ใจครับ เกือบไปแล้วครับ โอ้โหคู่นี้เมื่อจังหวะเจ้าตัวก็ไม่คิดว่าบอลจะมาถึงครับ ตอบ ปามาเองครับ ทศ เปิดยาวอีกทีหนึ่งไม่ผ่านครับการวางบอลยาวแบบเนี้ย ถ้าจะผ่านบอลนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันครับรูปร่างสูงใหญ่ครับแล้วถ้าผ่านไปได้เนี่ยผู้สามตัวก็มีซ้อนสองอีกคนหนึ่งครับ ทุ่มเร็วทันทีครับย้อนกลับมาครับตั้งกันใหม่ครับ ยิงไกลไม่ ผ่านมือสองตัวครับ นัด บังอยู่แล้วให้ทะลุช่องมาสวยอู้จับไม่ดีแต่ว่าเปิดชันแลบออกข้างยังได้ไปลูกทุ่มครับ เวลานี่ก็หมดลงไปเรื่อยๆตอนนี้ต้องบอกว่า ยังดูไม่ออกครับเพราะว่า ตามหลังแค่ประตูเดียวแบบนี้ถ้าเกิดได้กลับมาครับ ให้ตรงกลางมาอาร์ม พลิกลูกนี้แล้วแม่จังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกไปยังได้ไปลูกทุ่มครับ เล่นเร็วทันทีครับ ช่วงท้ายเกมต้องบอกว่า ยังค่อนข้างจะสูสีครับ ดัมมี่นี่ก็ยังไม่ได้เป็นรองมากมายครับตามหลังครับคือเอ้าแล้วจังหวะนี้หลุดมาสวยครับ ให้ตรงกลางมาหู้จับโอ้โหแรงเกินไปครับมาโอกาสทองครับแล้วจะสวนกลับครับตัวนี้เอาแล้วจะเล่นเร็วหรือเปล่าครับให้ทางซ้ายออกมาออฟ โยกเข้าในแล้วเปลี่ยนไม่ผ่านครับชันแลบลูกนี้ออกข้างครับ เล่นเร็วทันทีครับบอยไม่ผ่านครับแม่ตามที่บอลครับผู้เข้าในเอ้าลูกกอล์ฟจังหวะนี้ไม่ดีครับ บอล โยกเข้าขวาแล้วยิงเสาสองเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ โอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่าไปผิดพลาดกันเองครับโอ้โห แล้วจังหวะเขาเมื่อสักครู่เนี่ยไปจับจังหวะบอลผิดครับ ลูกนี้เสียท่าเลยครับดูครับโอ้มาเสียประตูที่3นี่เสียหายครับ ถ้าก่อนหน้านี้ตามหลังแค่ประตูเดียวเนี่ยยังมีโอกาสครับโอ้พอเป็น2ประตูในงานหนักเป็น2เท่าตัวครับ โอกาสก็น้อยอยู่แล้วทางนั้นดัมมี่ครับยิ่งมาตามหลังเป็น2เพิ่มเป็น2ประตูนี่ลำบากทีเดียวครับ3-1ครับตอนนี้ครับ บอลเปิดยาวโอ้โหแล้วจับลูกนี้นัดยิงเสาแรกไม่ตรงกรอบครับคราวนี้ครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ทิ้งบอลยาวทางขวาสวยหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไม่ผ่านป๊อกก็ตอนนี้เอาป๊อกกลับลงมาครับ ให้ทะลุช่องไม่ถึงครับด่ากลับมาได้ครับไหน บอลลูกนี้โดนเข้าปั๊มที่บอลครับออฟ พามาไม่ถึงบอลอีกครับตอนนี้แล้วดูครับจะสวนกลับครับบอล ซ้ายมีเพื่อนผู้ตัดสินให้ไปเรื่อยเปลี่ยนไปเลยครับไหลทางขวามานัดเข้าซ้ายปั่นโค้งไม่ตรงกรอบซะอีกครับจังหวะสุดท้ายครับ สกอร์แบบนี้นี่มีโอกาสสูงที่เดียวครับที่จะเก็บ3คะแนนครับสำหรับตลาดน้อยครับ แล้วให้ลูกนี่ บอลก็ยังแรงเกินไปครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับทิ้งยาวขึ้นหน้ามาครับ บอล เปิดจังหวะนี้ เตะยังไม่ผ่านครับจังหวะ2ยังเป็นของตลาดน้อยทางขวาครับบอล
มาแล้ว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 
ตะพิวหลบ2ไม่ได้เตะทิ้งออกข้างไปครับ เป็นแค่ลูกทุ่มครับ แล้วลูกนี้ฟาวครับจังหวะมาจากด้านหลังครับ แล้วมาดูฟรีคิกของตลาดน้อยครับบอลครับ ปั่นโค้งไม่ผ่านกำแพงจังหวะ2นัด
ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งใหม่ก่อนตั้งก่อนมากลับไปตั้ง
ให้ไม่ดีครับจะสวนกลับทางซ้ายทันหรือเปล่าควบหน้าตั้งมาอามโดนบัง2คนแล้วก็แม่ โอ้มีซ้อน1ซ้อน2นี่ลำบากเลยครับจังหวะแบบนี้ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
พอเล่นเลยตามเกมเลยพอ
ยังได้ไปลูกทุ่มอีกครับทางด้านขวาของตลาดน้อยครับ จบจากเกมคู่นี้เนี่ยในคู่ถัดไปครับเตรียมตัวได้เลยครับเป็นทางด้านมิดฟิลด์ครับจะลงสนามเจอกับออบิคัมวันครับในคู่ถัดไปครับมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวได้เลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับทั้งสองทีมด้วยครับเวลามันเหลือมาพอสมควรแล้ววันนี้ครับยังไงต้องขอประทานโทษด้วยครับ ไหลทะลุช่องไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับบอย อาร์ม ดึงอยู่แล้วจังหวะนี้ยังได้ครับอาร์ม บอย ให้ไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับตลาดน้อยโต้งให้ทางขวามาบอลไม่ถึงครับเตะออกข้างไปเลยครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับของตลาดน้อยเราเล่นสั้นทันทีครับบอล ตลบลูกนี้ทำหลุดออกหลังไปเองครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
ช่วยบอลดูด้วยบอล
อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับตอนนี้ครับ
ช้าเลยนะช้าเลย
ทดเวลาบาดเจ็บกันแค่1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ
เอาใหม่เอาใหม่กุ้งเอาใหม่กุ้ง
จังหวะนี้ไม่ได้ครับ เปิดทะลุช่องไม่ผ่านจังหวะสองอย่างได้ครับบอล หลบเข้ามาแล้วลูกนี้เลี้ยงบอลออกหลังไปเองครับจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ ทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ ตามฝ่าออกมาทางขวา บอย ชิปมาลูกนี้ โดนบังอีกแล้วก็ โอ้เล่นไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายครับ ทุ่มกระหน่ำเส้นมานัด คืนกลับมาได้ครับ เปิดเปลี่ยนการข้ามฟากเลยทางด้านซ้ายครับไนท์ 1-2 ตรงกลางยังว่างครับ แล้วเน่งๆจังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่านครับแต่ก๊อฟออกเอาแล้วไปคืนตรงกลางเอ้ายังได้ครับเต้ย ปั๊มที่บอลลูกนี้ครับ ออฟเปิลอีกทีไม่ถึงครับยังติดบล็อกแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับกลางสนามก่อนครับ เชิญเลยครับที่กลางสนามครับทั้งตลาดน้อยแล้วก็ดัมมี่ครับ ก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับบางครั้งอาจจะมีจังหวะไหนที่ไม่พอใจหรือว่ากระทบกระทั่งกันบ้างครับ อยากให้ทั้งสองทีมครับเข้าแถวแล้วเดินจับไม้จับมือกันครับจังหวะ กระทบกระทั่งกันในสนามครับขอโทษกันครับเป็นสิ่งที่ดีครับ